ป้านางพามาเบิ่งปู่ตัดหญ้า ปู่ตัดหญ้าค่ะ เราจะใช้คำว่าตัดหญ้าค่ะ ตัดใบข้าว เอามาให้งัว เอามาให้หยังนะคะ ปกติลาวก็นั่งเกี่ยวเด้ค่ะ นั่งเกี่ยวแล้วปวดขา ก็เลย บ่าวโทนก็เลยซื้อเครื่องตัดหญ้านะคะ ทุ่นแรงไปได้หลายค่ะ ซอยได้เยอะ นั่นเทื่อสิเกี่ยวได้แต่ละกระสอบเนาะค่ะ นั่งลีเรือลีหลางในคันแทนะคะ เนี่ย อันเนี้ยทุ่นแรงได้เยอะมากเลย เอาไว้ตัดหญ้า อันนี้คือตัดใบข้าวค่ะ หอมใบข้าว แต่พ่อแม่พี่น้องได้ยืนอยู่ใกล้ๆ นี่สิได้กลิ่นใบข้าวหอมๆ นะคะ กลิ่นใบข้าว หอม หอมกลิ่นใบข้าวนะ จอบมาเบิ่ง แต่ละโตน บักหมูมานอนถ่าป้านางค่ะ แต่ละโตนบ่คะ ตามประสา <laughs> ตื่นอีกแล้ว อุตส่าห์บอกค่อยๆ เด้นี่ เพิ่นฮ้องถามบักโดว่าเป็นหยังนะ บักโดสิงิกสะแงกใส่ไผบ่นี่ บักโดเห็นอิหยังดอกนะ สัญชาตญาณนักล่า บักหมูน้อยว่า อิหยัง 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 <laughs> ถามกันนะ มีหยังโด มีหยัง บักโด มา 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 มา
เออ มันเห็นงูเด้
มันเห็นงูบ่ เออค่ะ บักโดบ่ให้แล้ว งูอยู่ไส ไกลค่ะ ไกลขนาดนั้น
งูก็อยู่หั่นละโด
นอน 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 แล้วแต่มัน เจ้าของน่ะมานอนมา มานอน นอนเด้อ แฮงจ่อยๆ อยู่เนี่ย ไม่เห็นคืนเดียวผอมเลยนะ บักหมูผอมละ เห็นไหม มันนอนข้างป้านางค่ะ บ่เห็นเฮามื้อเดียวผอมแล้ว เป็นธรรมชาติของบักโดค่ะ ถ้าพ้ออิหยังแปลกๆ นะคะ มันก็สิเห่านะคะ เห็นหมูเห็นหมาเห็นอิหยังแปลกๆ เข้ามานะคะ แต่ถ้าเป็น FC ก็ฮู้เด้ค่ะ ไอ้หมู ไอ้หมูชอบนอนหนุนตัก มานอนหนุนตักสิไปเฮ็ดเวียกได้บ่เนี่ย หือ สิไปเฮ็ดเวียกได้บ่ นอนนะหมู หมูนอน หมูนอนดีๆ มา มา มานอน อย่าไปสนใจมัน มันกะโลกกะเล็ก เจ้าของน่ะมานอน มานอนค่ะ ให้ได้นอนข้างๆ นะ มีคนนั่งอยู่ข้างๆ บรรยากาศอึมครึมนะคะ เดี๋ยวก็มีหลายๆ ท่านก็เริ่มเฮ็ดงานเฮ็ดการกันแล้วนะคะ สู้ๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ค่ะ มีเบื่อมีเซ็งบ้าง แต่ก็ให้ หลายท่านก็ชาร์จแบต พักผ่อน สู้กับงานเต็มที่ค่ะ บ่ว่าสิเป็นหน้าที่การงาน งานหยังสำคัญทุกอย่าง สำคัญทุกงานนะคะ เฮาเฮ็ดเพื่อคนในครอบครัวเฮา คนที่เฮาฮัก ให้กำลังใจกันค่ะ อย่างที่ FC ที่มาเมื่อวานเพิ่นว่า ตอนแรกเพิ่นก็งอนแฟนเพิ่นนะคะ ว่าเป็นหยังคือติดตามน้องอุ๋งอิ๋งขนาดนั้น ตอนหลังๆ มา แล้วก็ได้มาสัมผัส ได้มาเจอหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ตอนนี้ก็เข้าใจแฟนเจ้าของแล้วค่ะว่า เป็นความสุขของลาว ลาวฮักน้องอุ๋งอิ๋ง ลาวเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งก็บ่ได้เสียหายหยัง ก็เข้าใจนะคะ เห็นแฟนตัวเองมีความสุข ลาวก็บอกกับลูกๆ ลาวว่า เห็นพ่อมีความสุขก็ดีใจ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นความสุขของหลายๆ คนนะคะ นี่คือคำพูดของ FC ที่บอกเมื่อวานนี้นะคะว่ามันเป็นความรู้สึก เมื่อก่อนก็ไม่ได้เคยได้สัมผัสเกี่ยวกับหมอลงหมอลำอะไรเงี้ย ทุกวันนี้นะ ต้องดูค่ะ เบิ่งทั้งผัวทั้งเมียเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือความในใจที่ FC เล่าให้ฟังจากหลายๆ ท่านนะคะ ยอมซื้อลอตเตอรี่เพื่อฟลุก เพื่อมีโอกาสได้จ้างน้องอุ๋งอิ๋ง <laughs> เป็นทางเดียวที่จะได้จ้างน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ถึงขั้นนั้น มันก็บ่แม่นเรื่องน่าขำเด้ค่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบ โอ้โห แล้วประทับใจอีหล่าขนาดนั้นเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ ฝากช่องป้านางนะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ฝากช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากช่องทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง ทีมหลังบ้านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ